ต้มคนทั้งประเทศน้องวีนขอทุนได้ตั้งแต่แรก แต่ยังขอรับบริจาคแถมยังมีลุงเป็นนักการเมือง จากกรณีที่น้องวีนอายุ 18 ปี นักเรียนชั้นม.6 จังหวัดพัทลุง สอบคัดเลือกเป็นนักศึกษาคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา แต่มีปัญหาและอุปสรรคในการศึกษาต่อเนื่องจากทางครอบครัวนะคะ มีฐานะยากจน และคุณแม่เนี่ยก็เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว จึงได้มีการเปิดรับบริจาคเพื่อขอให้ผู้ที่มีจิตศรัทธาเนี่ยช่วยสนับสนุนค่าเล่าเรียน ต่อมานะคะ มีผู้ใจบุญเนี่ยโอนเงินช่วยเหลือเป็นจำนวนมากเลยค่ะ จนทำให้เจ้าตัวนะคะออกมาขอปิดรับบริจาคและขอขอบคุณทุกท่านที่มีความเมตตานะคะ ที่ได้ให้การสนับสนุนทุนการศึกษาของตน โดยน้องวีนเองเนี่ยก็บอกว่าจะตั้งใจเรียน และจะนำทุนการศึกษาที่ได้มาเนี่ยไปทำให้เกิดประโยชน์ที่สุดและเหมาะสม กับความเมตตาในครั้งนี้ที่ได้รับมานะคะ และจะขอหยุดรับบริจาคไว้เพียงเท่านี้ โดยทางด้านชาวโซเชียลมีเดียจำนวนมากเลยค่ะ ต่างพากันขุดเรื่องราวของน้องวีนและครอบครัว ซึ่งทำให้พบว่าครอบครัวของน้องเนี่ยก็มีฐานะปานกลาง ไม่ได้ยากจนอะไรขนาดนั้น พร้อมกับพบว่าครอบครัวของน้องก็สุขสบาย ไปเที่ยวพักผ่อนตามปกติ มีทองใส่เต็มตัว แถมยังมีบ้านมีรถขับอีกด้วย ไหนจะตัวน้องเองที่ใช้โทรศัพท์ยี่ห้อดังและนาฬิกาที่แพงอีกด้วยล่าสุดวันนี้เพจที่ใช้ชื่อข่าวปมสุดสัปดาห์ได้ออกมาโพสต์ต่ออีกว่า เรียบเรียงประเด็นข้อสังเกตได้ดังนี้ ประเด็นการเปิดรับบริจาคของหนุ่มเมืองลุงสอบติดหมอแต่ไม่มีเงินเรียนต่อ เลยขอรับบริจาค หลังจากที่เป็นกระแสข่าวออกไป มีญาติออกมาแก้ข่าวแทนหนุ่มลุงกับสื่อ และพบว่าเป็นคนเดียวกับที่เปิดโพสต์รับบริจาคคนแรกและคาดว่าน่าจะเป็นเครือข่ายพรรคพวกเพื่อนฝูงของลุงหนุ่มเมืองลุง พี่สาวแม่ที่เป็นนักการเมืองท้องถิ่น ก่อนหน้าที่จะได้ออกสื่อหลักก็มีคนให้คำแนะนำแล้วว่าไม่ต้องกังวลเรื่องค่าเทอมเพราะการเรียนแพทย์เนี่ยมีทุนให้เยอะ แต่ทางญาตินะคะไม่ฟัง เอาแต่อ้างว่าเป็นเคสเปราะบางบีบหัวใจญาติยังอ้างต่ออีกว่าที่ออกมาระดมทุนเนี่ยก็เพราะอยากให้น้องมีเงินค่าใช้จ่ายเรียนจนจบในถึงเดือนมีนานี้นะคะ และมีการแจ้งเข้ามาอีกว่าน้องเนี่ยขอทุนจากมอได้ตั้งแต่1สัปดาห์ก่อนที่จะเป็นข่าวนะคะ จนเลขบัญชีเนี่ยกระจายไปทั่วประเทศในโพสต์ข้างต้นนะคะของญาติก็มีผู้บริจาคเนี่ยหลายราย ทั้งที่แสดงตนและไม่แสดงตนส่งสลิปการโอนนะคะ พบว่าการโอนเนี่ยมีค่าหลักร้อยขึ้นเลยค่ะ ทางมอนะคะทราบเรื่องก็บอกกับทางลุงต้นโพสต์ไปแล้วว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เรื่องค่าใช้จ่าย จนทางเพจนะคะข่าวประชาสัมพันธ์พัทลุงเนี่ยก็ได้ทำข่าวมีคนมาแปะสลิปรัวๆตรงนี้ก็เลยเป็นต้มเมืองลุงก่อนที่เพจดังหลายเจ้านะคะจะแชร์ต่อไปจากต้มเมืองลุงเนี่ยก็เลยกลายเป็นแกงทั้งประเทศค่ะการไหลหลั่งของเงินที่เข้าบัญชีมาเนี่ยเริ่มต้นทันทีจนเมื่อเริ่มมีคนแฉว่าจนทิพย์ทำให้แม่ทั้งลูกนะคะปิดช่องทางโซเชียลมีเดียหนีทั้งหมดเลยค่ะถึงจะมีการประกาศปิดบริจาคแล้วก็จริงแต่ไม่มีการปิดบัญชีนะคะก็ยังมีคนโอนได้อยู่นั่นเองแล้วก็มีญาตินะคะออกมาแก้ข่าวให้ว่า iPhone กับ Apple Watch ที่เห็นในภาพเนี่ยเป็นเพียงอุปกรณ์ที่แม่หนุ่มลุงเนี่ยไปกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อเอามาผ่อนให้หนุ่มลุงนะคะไว้ใช้ค้นหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตและใช้สอบในการเป็นหมอนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะการปิดรับบริจาคเนี่ยก็เป็นการพูดปากเปล่าไม่ได้มีการกาง statement ใดๆนะคะต่อสาธารณชนมีแค่เพียงการระบุว่ามียอดบริจาคเข้ามาเพียง 800,000 บาทเท่านั้นส่วนโพสต์ที่ทางลุงได้โพสต์ครั้งแรกแก๊งลุงก็ได้ออกมาพิมพ์เป็นภาษาใต้นะคะบอกให้พวกที่เข้าไปถามข้อมูลว่าให้เปิดหน้ามาถามเลยถ้าอยากรู้ทั้งที่ถามก็ถามดีๆนะคะแล้วก็มีคนออกมาแฉว่าเฉพาะในกลุ่มพัทลุงเนี่ยที่โพสต์ในตอนแรกนะคะมีคนช่วยเหลือไปกว่า 70,000 บาทแล้วญาติก็น่าจะรับรู้ยอดนี้แล้วทำไมยังเปิดรับต่อไม่ยอมปิดรับบริจาคคาดว่าน่าจะได้ iPhone 14 Pro Max 1 TB และ Apple Watch Series 8 ตัวท็อปหน้าปัดคมใส่ไปเรียนหมอแน่นอนและมีเศรษฐีนีจะต้องมีสร้อยใส่เก๋ๆเดินอวดตลาดเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะเราก็ต้องฟังความจากทางน้องวีนอีกทีหนึ่งนะคะ